สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเลือกตรวจทางห้องปฏิบัติการสำหรับผู้ชายที่มีอาการแสบขัดเวลาปัสสาวะกันครับ อาการแสบขัดเวลาปัสสาวะอาจไม่ใช่แค่ติดเชื้อธรรมดา แต่เป็นสัญญาณของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้เช่นกัน การตรวจด้วยเทคนิค Real Time พี ซี อาร์ สามารถตรวจเชื้อก่อโรคทางเพศสัมพันธ์ได้ถึง สิบสี่ ชนิดในครั้งเดียวครอบคลุมทั้งแบคทีเรียไวรัสและเชื้อรา ผลตรวจนี้ใช้เทคนิค Multiplex Real Time พี ซี อาร์ ซึ่งมีความไวสูงสามารถตรวจได้แม้เชื้อปริมาณน้อย ในผู้ชายที่มีอาการแสบขัดบางรายอาจพบเชื้อ Ureaplasma หรือ Gardnerella ซึ่งต้องได้รับการรักษาเฉพาะทาง นอกจากนี้ยังควรส่งตรวจ Urine Culture Sensitivity เพื่อดูชนิดเชื้อแบคทีเรียที่เจริญในปัสสาวะ และทดสอบความไวต่อยาปฏิชีวนะ เช่น Enterococcus faecalis และ Staphylococcus pyogenes เพื่อเลือกยาที่เหมาะสมที่สุด การตรวจเพาะเชื้อช่วยให้แพทย์เลือกยาที่ตรงจุดป้องกันการดื้อยาและรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ การตรวจ เอส ที ดี ครบชุดร่วมกับ Urine Culture คือขั้นตอนสำคัญของการดูแลสุขภาพทางเดินปัสสาวะ เพราะการรู้เร็วรักษาได้ป้องกันภาวะแทรกซ้อนในอนาคต ตรวจ เอส ที ดี ครอบคลุม สิบสี่ รายการด้วยเทคนิค Real Time พี ซี อาร์ พร้อมตรวจ Urine Culture ได้แล้ววันนี้ปรึกษาข้อมูลได้ที่ไทยเมดิคลิงก์